สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติโดยมีพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคุณรัตนาพรศรีวลีพันธ์นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้แทนสมาคมแม่บ้านตำรวจและข้าราชการตำรวจในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งนี้จากสถานการณ์การระบาดโควิด -19 การดำเนินกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและเนื่องในโอกาสมหามงคลสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนข้าราชการตำรวจและลูกจ้างในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมลงนามถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินประจำปี 2565 ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว